นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวจิตาติ ติณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานะบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ เป็นวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ โบราณ ของคนไทยถือว่าเป็นวันศาสตร์ ถึงเวลาเขาก็จะมาทำบุญ เพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติ นั้นวันสำคัญวันนี้สำหรับเราทุกคนก็ต้องถือว่าเป็นวันที่ให้โอกาส ให้โอกาสให้เราได้ตอบแทนคุณของพระผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทั้งผู้ที่เป็นบิดามารดาของเราก็ดี ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาหรือแม้แต่หมู่ญาติที่เขาอยู่ห่างๆเราเพื่อนสนิทมิตรสหาย คนที่เป็นที่รักของเราก็ตาม ที่เขาได้พากันละอัตภาพไปก่อนเราไปแล้ว บางคนก็ตายก่อนเราอายุยังน้อย บางคนก็มีอายุมากกว่าเราก็ตาย บางคนก็ป่วยตาย บางคนก็เจ็บไข้ไม่สบายเป็นโรคที่ ใครๆก็คาดไม่ถึงแล้วเขาก็ตาย บางคนก็มีอุบัติเหตุก็ตายไป รวมความแล้วไม่ว่าทุกคนที่เกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมดเท่านั้น เพียงแต่ว่ากาละเวลาที่แต่ละคนจะตายหรือไปจากเคลื่อนไปจากร่างกายนี้ มันจะถูกกรรมที่เราได้กระทำไว้เป็นตัวกำหนด ถ้าเราเป็นผู้ละเมิดปาณาติบาตไว้มาก อันนี้เราก็ตายก่อนอายุไขก็มี หรือแม้กระทั่งความตายที่จะทำให้เรานั้นมีทุกขเวทนาแรงกล้ากว่าเราจะได้หลุดออกจากร่างกายนี้ ก็เพราะอาศัยจิตใจที่เรามีความเหี้ยมโหดต่อการคิดประทุษร้ายคนและสัตว์มาในชาติก่อนๆ นั้นความเป็นความตายของเราไม่ว่าใครที่เกิดมาทุกคนจะอ่อนอายุกว่าเรา หรือจะมีอายุเสมอเรามากกว่าเรา ทุกคนก็มีสิทธิ์ตายได้ทุกเวลานาที ไม่ใช่ว่าเขาอายุน้อยกว่าเราเขาจะตายทีหลังเราก็ไม่จริง หรือคนที่มีอายุมากกว่าเราก็ต้องตายก่อนเราก็ไม่แน่นอนนัก นั้นความเป็นจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอายุของใคร หรือว่าใครจะมีร่างกายสุขภาพดี สุขภาพไม่ค่อยจะดี จะเป็นต้นเหตุของความตาย อันนี้ก็พยากรณ์เอาความจริงไม่ได้ ทุกอย่างไม่มีใครบอกได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีนิมิต หรือมีเครื่องหมายว่าคุณป่วย คุณอาจจะต้องตายแล้ว มันก็ไม่แน่ นั้นความไม่แน่นอนของชีวิตใครจะกำหนดได้นอกจากกรรมที่เราได้กระทำกันมา แต่เราไม่อาจจะปรารถนาดังใจของเราว่าฉันอยากจะตายตอนนั้น ฉันอยากจะตายเวลานี้ ตอนนี้ฉันยังไม่อยากตาย เธออาจจะลำพึงลำพันในใจของเธอแบบนี้เป็นของง่าย แต่ในความจริงมันไม่ง่ายอย่างที่ใจเธอพูดหรือว่าใจเธอคิด เพราะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเธอได้นอกจากกรรมของเธอ แล้วกฎของกรรมที่เธอได้ทำมา เธอก็ไม่รู้ว่ากรรมส่วนไหน เมื่อชาติไหน กระทำต่อคนหรือกระทำต่อสัตว์แบบไหน มันจะมาถึงเธอก่อน เพราะก่อนหน้านี้เราก็เกิดแก่เจ็บตายแบบนี้มานับชาติไม่ถ้วน ก็เรียกว่านับกันไม่ได้ นับเป็นอสงไขยกัป ก็ยังไม่รู้ว่ามันกี่อสงไขยกัปกันมาเลย นั้นทุกชาติที่เราเกิดเราก็ต้องสร้างเวรสร้างกรรมอย่างคนที่เขลาเบาปัญญามาก่อน กว่าเราจะได้พบองค์เสด็จพระชินวรบรมศาสดา แล้วก็มีใจศรัทธาในบางชาติที่เราก็พากันรักษาศีลก็มี ระงับการทำความชั่วไปก็มี บางชาติเมื่อเกิดมาแล้ว เราไม่พบพระพุทธศาสนา เราก็ปล่อยปละละเลยไปตามจิตที่มีความคุ้นเคย ทำความชั่วกันต่อไปก็มี นั้น เวลาที่เราผ่านมา ต้องคิดเอาว่ากรรมความชั่วมันมากเหลือเกินที่เราจะกล่าวว่ามันจะกรรมส่วนไหนล่ะ ที่จะมาทำร้ายเราในชาตินี้ ก็ตอบไม่ได้ รวมความแล้วมันมีกรรมเป็นของแน่กันแล้วกัน เว้นแต่ว่าเธอเป็นผู้มีจิตใจมั่นคงต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีสมาธิตั้งมั่นดี นิวรณ์ห้าประการไม่กวนใจเธอง่ายๆ เธอเป็นผู้แผ่เมตตาหรือเจริญเมตตาเป็นนิจ มีความคิดที่อยากจะเกื้อกูลสงเคราะห์คนอื่นเป็นอารมณ์ ไม่เคยคิดจะเบียดเบียนและอยากได้ของใครเลย ถ้าใจของเธอทรงอย่างนี้มีจิตเป็นสมาธิตั้งมั่น เมื่อเธอศึกษาวิชาเพื่อทิพจักขุญาณ ก็ไม่แน่เธออาจจะหยั่งรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อเธอที่เรียกว่ายถากรรมุตาญาณก็ได้ เธอรู้กรรมของเธอได้ด้วย เธอยังสามารถรู้กฎของกรรมของคนอื่นเขาได้ด้วย รู้จุตูปปาจีญาณหมายความว่ารู้ว่าคนนี้เกิดมาจากไหน ตายแล้วจะไปไหนได้ด้วย แต่ตัวของเธอเองก็รู้ว่าเธอตายชาตินี้แล้วเธอจะไปไหน ความรู้อย่างนี้เป็นของพระพุทธเจ้า เพียงแต่ว่ากำลังใจของใครจะสามารถศึกษาปฏิบัติถึงความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้ก็เท่านั้น รวมความแล้วก็คือว่าที่แน่ๆคนส่วนใหญ่ไม่รู้ เราก็ต้องพูดกันว่าเราไม่รู้ ที่รู้แล้วไม่สงสัยก็ว่าเราเคยทำความชั่วมา อันนี้เรารู้ เราไม่ต้องดูไกลก็ดูในปัจจุบันชาติ เราก็ทำไว้เยอะ กว่าเราจะมาคิดได้ว่าการทำอย่างนี้เป็นสิ่งไม่ดี มันทำให้เรามีความทุกข์ การทำแบบนี้เป็นสิ่งไม่ดี ทำให้เราต้องอึดอัดคับแค้นใจ ต้องสูญเสีย ต้องพลัดพราก ต้องทรมานทั้งกายและใจ แล้วก็ต้องรอเวลาที่จะตายโดยไม่รู้ตัว นั้นไอ้กรรมความชั่วเหล่านี้เราจึงคิดว่าละเสียให้ขาด เมื่อเราได้พบองค์เสด็จพระบรมโลกนาถ หมายความว่าเราได้ยินได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าท่านเมตตาสั่งสอน ชี้ทางสว่างให้กับเราผู้กำลังหมกมุ่นอยู่ในเรื่องที่ไม่รู้อะไรเลย ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ตายแล้วไปไหนก็ไม่ทราบ ดีชั่วยังไงให้ผลยังไงก็ไม่รู้จัก มันก็น่ากลัวไม่ใช่น้อยสำหรับคนที่ไม่มีสรณะที่พึ่ง แต่เธอทุกคนส่วนใหญ่ก็เริ่มจะเห็นว่าสรณะที่พึ่งที่เราควรจะยึดถือ มันสมควรแล้วที่เราจะควรเอามาเป็นสรณะไว้ในใจของเราให้มาก ถ้าหากว่าเราไม่ถือสรณะอย่างนี้คือพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง เอาพระธรรมคำสอนของพระองค์มาเป็นที่พึ่ง เอาพระอริยสงฆ์ทั้งหลายมาเป็นที่พึ่งของใจเรา เราจะรอดหรือ เราไม่รอด คือเราไม่รอดกรรมที่เราทำกันแน่ ความดีที่ทำมันไม่เพียงพอที่เอาชนะอกุศล อย่าลืมว่าอกุศลของเธอเนี่ยมันมีกำลังใหญ่เยอะ เธอคิดว่าเธอจะต่อต้านแรงอกุศลกรรมไหวหรือ ไม่ไหวหรอกนะ นั้นอกุศลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันบ่อยก็เพราะมันคือความจริงที่เธอต้องคิดบ่อยๆคิดไว้เสมอว่าชีวิตมันเดินด้วยกรรม มันไม่ได้เดินเพราะตัณหาของเรา เพียงแต่เราห้ามตัณหาของเราไม่ได้เพราะเราไม่ชอบกรรมที่เป็นอกุศล เราชอบกรรมที่ทำให้เราคล่องตัวมีความสุขเราชอบกรรมที่มีคนรักชอบกรรมที่มีจิตใจเบิกบานชอบที่กรรมทำให้เรามีลาภสักการะ มีลาภยศสรรเสริญมีความสุขอย่างนี้เป็นต้นไอ้กรรมประเภทนี้เราชอบ ถ้ามันจะมาสู่เรานะเราก็ชอบใจ แต่ไอ้กรรมอกุศลกรรมใดๆเราไม่ชอบใจแน่ ไม่ชอบใจด้วยแล้วก็ไม่คิดจะถึงว่าเราจะแก้ไขมันยังไงก็ไม่คิดเสียด้วย นี่ขนาดไม่ชอบนะยังไม่คิดจะแก้ไขเลย แต่เธอเป็นผู้สดับรับรสพุทธพจน์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าชีวิตของเราไม่ใช่ว่าเลือกเกิดไม่ได้ คนมากต่อมากก็เกิดมาแล้วว่าฉันเลือกเกิดไม่ได้ไม่จริงหรอกมันเลือกเกิดได้ เพียงแต่เธอไม่ฉลาดที่จะหาหนทางที่จะทำให้เธอเลือกเกิดได้ก็เท่านั้น เวลาพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วเธอก็ไม่สนใจที่จะเลือกเกิดตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าเธอทำความดีอย่างนี้เธอไปเกิดเป็นเทวดา เธอเกิดเป็นนางฟ้าถ้าเธอทำความดีอย่างนั้นเธอจะเกิดเป็นพรหมถ้าเธอมีจิตใจมั่นคงอย่างนี้เธอสามารถไปนิพพานได้ ถ้าเธอมีความชั่วอย่างนั้นเธอจะตกนรกขุมนั้นขุมนี้พระพุทธเจ้าแจกแจงหมดตั้งแต่ต่ำสุดคืออบายภูมิที่เรียกว่า อเวจีมหานรกหรือว่าโรกันนรกสูงสุดจนถึงนิพพาน พระเจ้าบอกเธอเลือกเกิดเอาเลย เธออยากเกิดเป็นอะไร อยากเกิดเป็นสัตว์ประเภทไหนเธอก็เลือกเกิดเอาแบบนี้ เธออยากจะตกนรกขุมไหนเธอก็ทำความชั่วอย่างนั้น เธออยากจะเป็นคนให้ดีเกิดมาในสมัยที่มีอายุยืนยาวนานโรคภัยไข้เจ็บแทบจะไม่มีปรากฏเลยเธอควรปฏิบัติใจของเธออย่างนี้ พระพุทธเจ้าสอน แต่คนเกิดทันสมัยพระพุทธองค์ก็ไม่เลือกที่จะเอาความจริงในสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเพื่อไปเลือกทางตัวเองที่จะเกิดในภพหน้าชาติหน้า รวมความแล้วไม่จริงหรอกนะที่คนเกิดมาแล้วจะเลือกเกิดไม่ได้ถ้าเกิดทันสมัยพระพุทธเจ้าต้องเลือกเกิดได้ และคนส่วนใหญ่แทบทั้งหมดที่เคยเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เป็นคนที่เกิดทันพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ไม่ใช่ไม่เกิดทันพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้มีองค์เดียว พระเจ้านับเป็นหมื่นเป็นแสน การเวียนว่ายตายเกิดของเธอต้องเจอพระพุทธเจ้าบ้างเป็นธรรมดาถูกไหมล่ะ แต่เพราะเธอไม่ใส่ใจในชีวิตของเธอเองไม่คิดถึงอนาคตของเธอว่าเอ๊ะเราก็ต้องเป็นเหมือนอย่างคนใกล้ตัวเราพ่อแม่เราก็เกิดมาแก่ พ่อแม่เราก็มีแต่ความเดือดร้อนสุดท้ายพ่อแม่เราก็ตายจากเราไปแล้วพ่อแม่เราไปไหนล่ะ เราก็ไม่รู้ว่าไปไหน คนที่คนที่เกิดมาทั้งหมดที่เราเห็นเขาก็ตายแล้วไปไหนก็ไม่ทราบ เพราะว่าคติคือความคิดของเขามันไม่หันมา คิดพิจารณาไปตามความจริงที่ตัวเองกำลังเจออยู่ จริงๆความรู้อย่างนี้เราไม่ต้องให้ใครมาสั่งสอนหรอกเราแค่ มองรอบๆตัวเราก็คิดเป็นแล้ว ใครๆก็คิดได้ไม่ต้องมองไกลหรอกนะ ที่มีโอกาสฟังเทศน์พระท่านก็เทศน์ ว่าเกิดนะมันต้องมีการตายเมื่อตายไปแล้วพระเจ้าทรงสอนว่าถ้าเราทำความชั่วแบบนี้นะ ฆ่าสัตว์ชีวิตเป็นอาจินหมายถึงว่าไม่มีความรู้สึกเมตตาสงสารสัตว์เลยนะเอาเขามาฆ่าเอาเขามากิน ประทุษร้ายเขาทุกเมื่อที่เขามาทำความ ละลานรำคาญใจ อย่างนี้ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ทำอยู่ตลอดเวลาไม่เคยมีจิตเมตตาปราณีต่อใคร ถึงจะไม่ได้ฆ่าสัตว์ใหญ่ไม่ได้ฆ่าคน แต่ไอ้จิตที่มันทำความชั่วคือนึกแต่คิดจะฆ่าตลอดเวลา มันก็เป็นกรรมที่สะสมตัวจนหนักกันหนักได้ก็เรียกว่ามีใจโหดร้าย นี้เวลาตายไปก็ต้องตกนรก ในคนที่ตายอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมันมีอยู่มากมายแต่คนที่จะเชื่อพระองค์ทรงสั่งสอนมันก็มีน้อยเหลือเกิน ก็ต้องอาศัย กำลังใจที่เคยสะสมมามากต่อมากแล้ว เธอทุกคนส่วนใหญ่ก็ต้องถือว่า สะสมกำลังใจในการเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าสัจธรรมความเป็นจริงมามากต่อมาก ถึงเวลาเธอเกิดมาทันในสมัยขององค์เสด็จพระบรมโลกนาถเธอก็ควรจะพิจารณา แล้วก็พิจารณาอีก ใคร่ครวญชีวิตของเธอให้มัน จับเข้าไปในใจของเธอว่าจริงๆเธอเกิดมาเนี่ยแล้วเธอได้อะไร ตายไปก็ว่างเปล่าสูญสิ้นทุกอย่างที่เธอทำแทบเป็นแทบตาย ทุกอย่างที่เหนื่อยทุกอย่างที่ทุกข์ทุกอย่างที่กังวลใจทุกอย่างที่แสวงหาไม่ตามเธอไปด้วย ร่างกายเธอก็ไม่ตามเธอไป ไอ้อย่างอื่นเธอจะคิดว่าเอาไปได้ไม่มีทางนะขณะตัวของเธอเนี่ยอาศัยมันทุกวี่ทุกวันเธอยังเอามันไปไม่ได้ แล้วอย่างอื่นเธอจะเอาไปได้อย่างไร ไม่มีทางเป็นไปได้เลย การพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆไม่ว่าจะหลับตาลืมตาเธอคิดได้ตลอดทุกเวลานาที ไม่ต้องนั่งสมาธิหลับหูหลับตาแล้วค่อยคิดหรอกนะ นั่งเดินยืนนอนเธอก็คิดได้เสมอว่าโอ้ชีวิตเราเป็นแบบนี้ว่ะ เราเป็นอยู่เช่นนี้ทำไมเราไม่เลือกทางไปในชีวิตของเราบ้าง ในเมื่อพระรัตนะมีให้เราเป็นที่พึ่งทรงตรัสว่าถ้าเราทำความชั่วอย่างนี้เราต้องไปอย่างนั้นแล้วเราจะทำทำไม ถ้าทำความดีอย่างนี้เราจะไปสวรรค์ทำไมไม่ชอบไปสวรรค์ล่ะเราก็ทำอย่างนี้สิถ้าเราอยากไปสวรรค์ถ้าเราอยากไปเป็นพรหมทำอย่างนี้ถ้าเราอยากจะไม่ต้องการกลับมาเกิดเลยอีกคิดว่ามันเสียเวลาเวียนว่ายตายเกิดก็เท่านั้นแหละตั้งใจไปนิพพานดีกว่าแล้วก็ทำตามที่ พระท่านสอนมันยากตรงไหน ในเมื่อคำสั่งและคำสอนของพระองค์ทรงแจกแจงตั้งแต่ที่สุดจนถึงต่ำสุดแล้ว ครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็สอนเราตั้งแต่ เบื้องปลายจนถึงที่สุดเหมือนกัน ทั้งข้อวัดปฏิบัติทั้งสิ่งที่เราให้พิสูจน์ถึงสัจธรรมความเป็นจริงว่าตายแล้วมีมันไม่สูญสิ้นมันมีที่ไป ให้เรารู้ด้วยตัวของเราเองด้วยไม่ใช่ให้ท่านมาหลับหูหลับตาแล้วมานั่งบอกเราเฉยๆ เธอปฏิบัติเองเลยเธอไปรู้เองได้เลยว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงเธอก็ทำของเธอกันจนได้ อย่างนี้เธอจะเอาเอาความรู้จากที่ไหนได้มานอกจากครูบาอาจารย์ท่านให้ก็คงจะเป็นของได้โดยยาก แต่เรามีแล้ว ถ้าทุกคนมีขนาดนี้แล้วยังประมาทก็ช่วยกันไม่ได้ เหมือนกับเราช่วยญาติเรามันช่วยได้ยาก เราจึงถือว่าความรักและความกตัญญูกตเวทีที่หมู่ญาติของเราทุกคนที่เคยดีกับเรามีมา วันนี้ก็ถือโอกาสทำความดีให้กับท่านเอานะ เจาะจงเลยนะ ตั้งใจเจาะจงคนไหนที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ค่อยมั่นใจว่าตอนท่านมีชีวิตอยู่ คติของท่านเอาแน่นอนอะไรไม่ได้แล้วก็หมกมุ่นอยู่ในความชั่วไว้มาก วันนี้เธอก็เจาะจงเลยถ้านึกชื่อได้ก็เจาะจง ถ้านึกชื่อไม่ได้ก็นึกว่าลุงคนนั้นแหละ ป้าคนนี้แหละ อย่างนี้เป็นต้นนะเราก็นึกเอาแล้วก็บอกบุญของฉันนะ ที่ลูกฉันได้ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดเนี้ยความสุขจะมีความสุขจะมีผลต่อฉันเพียงไรก็ตามทีขอท่านองค์นั้นขอท่านผู้นี้ขอนั่นชื่อนั้นชื่อนี้จงมายินดีและโมทนานะ มีผลเช่นเดียวกับเรา เอากันตรงๆอย่างนี้นะนะ รวมความแล้วความดีของเธอนั่นแหละนอกจากจะช่วยตัวของเธอแล้วยังได้ช่วยตอบแทนความดีของทุกคน ที่เขาเคยเคยเกื้อกูลเราตั้งแต่เรายังเด็กเล็กน้อย ท่านเหล่านี้ดูแลเรามา ทั้งท่านคุณพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตาทวดเรานะ คอยประคับประคองชีวิตเรากันมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไร แต่ยามที่ท่านจากไปก็เพราะว่าคุณความดีของท่านบางบางท่านก็น้อยเกินไป เธอมีโอกาสเธอก็ตอบแทนคุณของท่านบ้างนะ การสำรวมจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นี่แหละเป็นสิ่งที่เธอต้องทำเพราะว่า ความสะอาดของใจจะทำให้บุญของเธอมันมีกำลังใหญ่ มันไม่ใช่ว่าเธอทำสังฆทานบุญใหญ่แล้วเธอคิดว่าบุญใหญ่ขนาดนี้จะมีผลกับคนที่เธอตั้งใจ อุทิศให้ มันไม่แน่ถ้าใจของเธอไม่บริสุทธิ์ นั้นเธอต้องบริสุทธิ์ด้วย วัตถุทานที่เธอถวายก็บริสุทธิ์ด้วย ผู้รับของเธอก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย ผู้รับของเธอที่ตั้งใจทำเป็นสังฆะในบริสุทธิ์แน่เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานรับทานของเธอ สาวกของพระองค์ทุกองค์ก็มีสิทธิ์ในการรับทานของเธอทั้งหมด อันนี้บริสุทธิ์แน่นอน วัตถุทานที่เธอนำมาเราก็เชื่อว่าเธอก็นำมาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเธออันนี้เป็นของแน่นอนของเธอแล้ว เหลือแค่ใจของเธอจะบริสุทธิ์ไหม ก่อนเราจะให้ก็นึกว่าตอนนี้เราไม่มีจิตเบียดเบียนคนไม่ประทุษร้ายสัตว์เราตั้งใจรักษาศีลห้าของเราอย่างเต็มหัวใจของเราตอนนี้ตอนนี้เรามีความเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราจะไม่ประมาทในชีวิต ตอนนี้หากแต่เราตายเราก็ไม่ขอกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเข้าไปนิพพานดีกว่า เอากันตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้ เราอาจจะยังไม่ได้ทบทวนคิดหรือว่าคิดมันยังไม่ทรงตัวดี เอาตอนนี้ว่าแน่ใจไหมว่าเราจะไม่ทำความชั่ว เอาตอนนี้ ตอนนี้เราเชื่อไหมเชื่อพระพุทธเจ้าไหมล่ะตอนนี้ เราเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อพระอริยสงฆ์ทั้งหลายแล้วก็น้อมใจศรัทธา แล้วคิดว่าขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของลูกบัดนี้เถอะ แล้วก็ว่ากันตอนนี้ ตอนนี้ศีลของเธอดีตอนนี้เธอมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยดี ตอนนี้เธอไม่ประมาทชีวิตเชื่อว่ายังไงเสียแล้วก็ตาย ถ้าตายแล้วต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ขอไปนิพพานดีกว่า เราก็ถือกำลังใจของเราตอนนี้แหละ ตั้งใจนอบน้อมถวายทานของเธอ เดี๋ยวเธอจะได้ถวายทานของเธอนะ จะเป็นอะไรก็ได้มากหรือน้อยไม่สำคัญหรอกนะ สำคัญว่าวัตถุทานที่เธอนำมาบริสุทธิ์ไหม ใจของเธอบริสุทธิ์หรือเปล่าเอาแค่นี้ คนรับและบริสุทธิ์แน่เพราะว่าเป็นสังฆะเป็นหมู่สงฆ์ไม่ได้ถวายเจาะจงองค์ใดองค์หนึ่งนะ นั้นที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนามา ในกตัญญูเป็นคาถา ขอพุทธบริษัททั้งหลายผู้เห็นความดีขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง มองเห็นความดีของพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ว่าเป็นที่พึ่ง มองเห็นความดีของเหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายว่าเป็นที่พึ่งของเธอ ก็ขอให้เธอผู้ตั้งใจแนบแน่นอยู่กับความดีของพระรัตนตรัย จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอด สามารถตัดกิเลสเป็นสมุเฉทประหาร บรรลุมรรคผลถึง พระนิพพานชาตินี้เป็นที่ไปได้โดยง่าย แม้ชีวิตของเธอยังไม่ละอัตภาพลงไปในคราวใด ขอการดำเนินจิตใจของเธอกับสังขารจงเป็นไปเพื่อความสมบูรณ์ บริบูรณ์ อย่าให้สังขารมาบีบคั้นจิตใจของเธอ จนไม่สามารถปฏิบัติเกิดมรรคเกิดผลได้ ขอให้สังขารของเธอจงมีกำลังวังชาดี ปฏิบัติอยากจะทำความดีในคราวใดก็ทำได้ดังใจของเธอเสมอ ขอให้สังขารของเธอสามารถจะไปไหนมาไหน ไปทำความดีที่ไหนเธอก็ไปได้ ขอลาภสักการะทั้งหลายจงหลั่งไหล มาสู่เธอไม่ขาดสาย เพื่อให้ใจของเธอนั้นไม่มีความบกพร่อง ไม่มีความกระสับกระส่าย มีแต่ความยินดีกับสิ่งที่ได้มีและได้ไปทำตามใจปรารถนา ตลอดสิ้นไปจนกว่าเท้าของเธอทั้งหลาย จะได้ก้าวถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ก็แจ้งให้ทราบว่า เงินของเธอทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ในระยะงานที่เราทำ ในช่วงเวลานี้นะ ที่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วรอการยกช่อฟ้าก็ที่ซ่อมแซมพระอุโบสถ ที่วัดสถาภิรมย์กับพระประธาน อันนั้นก็ทำเสร็จแล้ว รอเธอไปยกช่อฟ้า ส่วนที่กำลังทำอยู่ก็ที่วัดแหลมไม้ย้อย นครนายก นั่นก็ซ่อมแซมพระอุโบสถ ทำหลังคาบารากาช่อฟ้าเสร็จเธอก็ไปยกช่อฟ้า แล้วก็ที่กำลังจะ ทำต่อคือสร้างพระยืนสามสิบศอก กับวิหารที่ วัดตากฟ้านครสวรรค์ อันนั้นเป็นวัดหลวงนะ ก็ใกล้จะทำแล้วล่ะ เพราะว่าสัญญงสัญญาก็เริ่มจะต้องไปเซ็นแหละ ก็เป็นเงินที่เธอจะได้ไปจับจ่ายใช้สอยไปสงเคราะห์ในเขตพระพุทธศาสนากันแบบนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่ฉัตร ฉัตรเขาก็ทำใกล้จะเสร็จแล้ว ส่วนที่เสร็จแล้วก็คือดอกไม้ทองคำ อันนี้เสร็จแล้ว ที่จะเอาไปถวายไว้ที่วัดดาวดึงส์นะที่กรุงเทพ อันนี้ก็รอพวกเธอไปยกฉัตรกัน ที่นั่น ก็เหลือไม่กี่บาทก็คือว่าเป็นส่วนที่เขาทำเกินจากสิ่งที่เราให้ไป จริงๆมันก็เกินทุกครั้งนั่นแหละ นะเพียงแต่เราเราก็เอาของเรา เติมให้มันเต็ม แต่คราวนี้ก็อยากให้พวกเธอเติมเต็มเอง เธอจะได้ ได้อะไรสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง เติมให้มันเต็มนะอะไรพร่องก็ทำให้มันเต็มซะ เต็มแล้วเธอก็จะได้ทุกอย่างสมบูรณ์ดี เงินของเธอนี่แหละ เป็นทองได้เป็นทองคำก็ได้เงินก็ได้ได้ทั้งนั้นเหมือนกันนะนะ ไม่ต้องถือว่าต้องเป็นทองคำแล้วอะไรแล้ว อืม เราบูชาพระด้วยดอกไม้ทองคำนี่ก็คงเป็นครั้งที่สามแล้วมั้ง ครั้งที่สามนะเออวัดแรกโอ้ไม่สามสี่แล้วสิ วัดแรกก็วัดพระนอนจักรี วรวิหารที่สิงห์บุรี วัดที่สองก็วัดสังเวชที่กรุงเทพ วัดที่สามก็วัดคฤหบดี ที่กรุงเทพเหมือนกันอันนี้ก็วัดที่สี่ เราทำดอกไม้บูชาไว้ที่ของสูงเพราะว่าไว้อยู่ที่ฉัตรหลวง อย่างนั้นก็เป็นเรื่องของช่วงเข้ากฐิน กฐินก็มีวัดหลวง สองวัด วัดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตาก มณีบรรพต อันนั้นเขาตกค้าง ตกค้างคือว่ายังไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ ก็เลยไอ้หนูเขาเลย รับเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินหลวงที่นั่นนะที่จังหวัดตาก ปีนี้แน่ๆก็สามวัด วัดหลวงสองวัดวัดราชหนึ่งวัดอย่าง แต่ส่วนใหญ่ที่เราไปทอดกฐินปีนี้ พระที่อยู่วัดนั้นเขาจะแต่ง ใส่สีจีวรเหมือนกับที่วัดพ่อเรา ออกเหลืองส้มนะอย่างนั้นถ้าใครจะเอาไปร่วมก็เอาแบบนั้นไปนะ สีอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ ดีกำลังใจดี ทำอะไรไม่ช้าเนี่ยดีแล้ว เราจะรู้วันรู้คืนของเรานะ เอาให้ใจของเราเต็มตอนนี้ก่อนดีกว่าดีกว่ารอเวลาหน้าเมื่อไหร่มันจะเต็ม สลึงเดียวก็เต็ม ไม่จำเป็นต้องเยอะหรอก เราไม่ได้ใช้ทรัพย์เป็นตัวกำหนดความดี แต่เราใช้ว่าเธอมีจิตใจที่จะทำความดีเดี๋ยวนี้ไหม ก็แค่นั้นแต่เดี๋ยวนี้เธอก็ทำเลยเอ้ยกูมีเท่าไหร่วะมีบาทนึงว่าเอาสลึงไปก่อนเหลือสามสลึงกลับบ้านก็ได้ ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมันอยู่ที่ เราใช้กำลังใจเราทำความดีเฉยๆดีกว่าเรานิ่งเราเฉย เอ้ยยังว่ายังไม่พร้อมว่าน้อยไปว่า ไอ้เงี้ยเราจะช้า ช้าหมายความว่าเราทำอะไรก็ได้ช้า เหมือนอย่างตาสมัยตาที่ถวายผ้านุ่งของท่านมีอยู่ชุดเดียวที่อยู่กับยายเคยได้ฟังไหมล่ะไอ้บางคนได้ฟังอะนะ ตาก็จะตัดสินใจถวายพระพุทธเจ้าได้ทั้งๆก็ผ้า มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกแต่ว่าท่านไม่มีอะไรนอกจากผ้าชุดนี้แหละ ที่สามารถให้เป็นทานได้ เมื่อแต่ลังเลนึกถึงยายว่าเดี๋ยว ถวายไปแล้วเดี๋ยวยายไม่มีนุ่งลำบาก เดี๋ยวยายจะไม่ได้มาฟังเทศน์พระพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นต้นนะก็เลยไม่กล้าถวาย ถวายอวาระที่สาม นี่พระเจ้าทรงตรัสว่าถวายวาระแรกนะเป็นมหาเศรษฐีไปเลย เห็นไหมล่ะการตัดสินใจสำคัญไหมล่ะ มาถวายวาระที่สามก็เลยแค่เป็นข้าบดี นี่เธอถวายวาระแรกเป็นมหาเศรษฐีก็ไปเลย อย่างนั้น <laughs> ฮะ ไม่สนใจเหรอ เอ้ย มีเงินนับไปได้เลยนะ อืม เอาเป็นว่าตั้งใจถวายทานของเธอนะ มันเป็นบุญทั้งหมดที่เธอได้ฟังเทศน์ก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีให้ทานก็ดี การสงเคราะห์พระในภิกษุพระสงฆ์ในพระศาสนานี้ก็ดีล้วนแล้วมันเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากหมู่ญาติของเธอเขารอจนเหงือกแห้งแล้ว